มาดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชะอมออกยอดแล้วค่ะ แตกยอดหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดของชะอมออกแล้วค่ะ นี่พอฝนตกลงมาชะอมก็มียอดสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่านิชาก็ได้ตัดแต่งกิ่งของเขาก็จะเห็นได้ว่าเขาก็เริ่มแทงยอดแต่ก่อนไม่มียอดนะคะ ยอดน้อยมากๆเลยนะคะ มาดูมาดูค่ะกำลังออกอีกเยอะแยะเลยนะคะ ดูสิคะดูสิคะนี่ค่ะ ออกเยอะแยะเลยนะคะ ได้ทำการตัดแต่งกิ่งเอาไว้นะคะ ก็เริ่มออกโอ้โหนะคะ ดูสิคะอวบๆเลยนะคะฝนตกมานี่นะคะ ยอดอวบๆเลยดูสิคะแกงใส่อะไรดี แกงใส่ขี้เหล็กค่ะ แกงใส่หน่อไม้ดูสิคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ออกยอดมาแล้วนะคะอู้ดีใจค่ะนะคะ แต่ก่อนเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะเขาก็จะไม่ค่อยถอดยอดถอดอะไรนะคะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มมียอดมีอะไรนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เยอะเลยนะคะ ทุกคนนี่นิชาจะพามาดูนะคะ ทุกคนนี่นะคะนิชาจะพามาดูนี่นี่โอ้ย อันนี้เป็นต้นใหญ่แต่ก่อนออกแค่นิดเดียวนะคะ วันนี้นะคะจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ ทุกคนดูสิคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ยอดของเขามีแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆแล้วก็อวบๆอวบๆเหมือนนิชาเลยค่ะ นี่นะคะ ยอดผักขาที่ทอดออกมาใหม่นะคะ ทอดยอดใหม่ๆอวบๆเหมือนนิชาเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ทุกคนโอ้โหนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะว่าผักขาอวบๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลังจากที่เรามาตัดแต่งกิ่งนะคะ ตอนหน้าแล้งเราก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งชมนะคะ ยอดผักขายอดผักขาค่ะ เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วนะคะ เยอะแยะเลย ดูสิคะนี่ค่ะนะคะ ก็กำลังออกนะคะนี่ค่ะนี่นะคะกำลังออกเลยนะคะ วันนี้ถ้าเก็บก็ได้แกงหนึ่งเล็ก ๆ เลยนะคะ ทุกคนเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีหน่อไม้ไหมเพราะว่าวันนี้ก็มาสวนอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอหน่อไม้ไหมก็ต้องดูกันไปนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนี่ก็อีกนะคะ นี่ก็อีกนี่นะคะก็คือผักขาของเรานะคะผักขาที่ เราจะเอามาตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ยอดก็กำลังสวยงามแล้วก็เริ่มอวบแล้วนะคะ เห็นไหมคะแต่ก่อนเนี่ยไม่มียอดค่ะมีก็ไม่น่าทานนะคะ แต่ตอนนี้ยอดเขาจะชัดเจนขึ้นนะคะ ทุกคนดูสิคะถึงตึงตึง ตึงตึงตึงยอดผักขานะคะกำลังงามๆอวบๆเหมือนนิชาเลยค่ะ ทุกคน นี่คือยอดผักขานะคะ ทุกคนดูสิคะยอดผักขานะคะอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อยากจะให้ได้เห็นนะคะ ยามเย็นๆนะคะฝั่งนู้นก็ตัดหญ้าอยู่นะคะ <laughs> ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ แต่ว่าเสียงนิชาดังกว่าค่ะนะคะผักขายอดอวบเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่นะคะ เอาไปแกงหน่อไม้กันค่ะนะคะถ้าไม่ได้แกงหน่อไม้ก็แกงขี้เหล็กละค่ะนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ กลิ่นฉุนๆนี่คือฉุนชอบเลยนะคะ ฉุนชอบนะคะ ไม่ใช่ฉุนแบบไม่ชอบนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะกำลังถอดยอดนะคะ โอ้มีแต่งามๆเลยนะคะคอยดูนะอีก2-3 วันก็คงจะสวยมากๆเลยดูสิคะนี่กำลังออกเลยนะคะ เห็นไหมคะ เรามียอดผักขาของเราเองที่สวยๆนะคะ เดี๋ยวฝนตกมาอีกสักหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็จะตัดชำนะคะ ก็จะได้ต้นใหม่อีกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ยอดเล็กๆก็กำลังออกนะคะ ทุกคน <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ สวยงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ผักขา ผักขาเอาไว้แกง เอาไว้ลวกจิ้มแจ่ว แล้วก็ทอดไข่ชะอมก็ได้นะคะ